เอาสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับ ในที่สุดสินค้าก็เข้ามาแล้วนะครับ กับเจ้า Nuvo นะครับ All New นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือ Nuvo สอง ของเรานะครับ ตัวนี้นี่ ปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้งานเจ้า Electa Nuvo นะครับ ตัวปีที่แล้วนะครับ ถือว่าพลาดมากนะครับ เพราะว่าเป็นคันที่ติด top five หนึ่งใน ห้า คันเบ็ดขายดีที่สุดนะครับ แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และคราวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เขาก็กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งนะครับ กับเจ้า Nuvo นี่เวอร์ชั่นสอง ผมบอกได้เลยนะครับว่าสเปคตัวเนี้ยเทพกว่าตัวแรก อีกเท่าหนึ่งเลยนะครับ เทพกว่าอีกหนึ่งเท่าเลยนะครับ เรียกได้ว่า คือสเปคแบบ สี่พัน ของแบบแพงๆเนี่ยอายเลยนะครับ ถ้าเจอตัวนี้เข้าไปนะ เอามาเดี๋ยวเรามาไล่ให้ดูนะครับ ว่ามันแตกต่างจากเวอร์ชั่นแรกยังไงนะครับทำไมเจ้าเวอร์ชั่นสองเนี่ยมันถึงแบบโดดเด่นแล้วก็สวยได้ขนาดนี้นะครับ นี่ขนาดผมไม่ได้ถ่ายรีวิวนะครับ คือเอาเป็นว่าแค่ผมบอกว่าเฮ้ยคัน Electa Nuvo เข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดจองไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คันแล้วนะครับ ขนาดที่ว่าไม่เห็นคันเบ็ดเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมถ่ายนะครับ ตอนนี้มียอดจองมาแล้ว ยี่สิบ คนนะครับ ยี่สิบ คันนะครับ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าอะไรมันจะขนาดนั้นนะครับ ไม่ต้องเห็นรูปนะครับ ได้ยินแค่ชื่อนะครับ ได้ยินแค่ชื่อก็รู้แล้วถึงคุณภาพนะครับ รู้แล้วถึงความสวยนะ เอามา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กับเจ้า Electa Japan Tackle นะครับ All New Nuvo นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจัดให้เป็นเวอร์ชั่นพิเศษนะครับ บอกตรงว่าตัว Nuvo เนี่ย เขาไม่ได้ทำสองท่อนนะครับ เขาไม่ได้ทำสองท่อนนะครับ แต่ผมอ่ะสั่งให้พิเศษนะครับ เฉพาะลูกค้าร้านหทัยฟิชชิ่งเท่านั้นนะครับ ผมสั่งมาให้พิเศษเลยนะครับ เรียกได้ว่า ก็คือแฟนคลับ Nuvo แหละครับ ปีที่แล้วก็ request กันมาเยอะนะครับ บอกว่าพี่ผมขอสองท่อนบ้างได้ไหมนะครับ ผมขอสองท่อนหน่อย เผื่อบางทีผมจะเอาไว้ท้ายรถนะเผื่อบางทีผมเลิกงาน ผมอยากไปนั่งชิวๆที่บ่อนะครับ ถ้าผมเอาคันท่อนเดียวมา เดี๋ยวที่ทำงานรู้นะครับ ผมมันซ่อนไม่ได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวเลิกงานผมอยากจะหนีเมียไปตกปลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ สักชั่วโมงสองชั่วโมง กินเบียร์สักขวดสองขวดก่อนเข้าบ้านนะนี่ผมจัดให้แล้วนะครับ ตามสัญญานะครับ และก็จัดให้แบบว่าเกินสัญญาไปอีกนะครับ ถ้าตามสัญญาต้องเป็นนูโวหนึ่งใช่ไหม นี่ Nuvo สอง All New นะครับ blank นะครับ เนี่ยเห็นลายไหมครับ ตัวธรรมตัวเวอร์ชันแรกจะเป็น blank ธรรมดานะครับ ผมลืมบอกตัวเวอร์ชันแรกจะเป็น blank ธรรมดา อารมณ์เหมือนพวกคัน Rockstar ตอนนี้นะครับ ก็คือใช้ blank Nuvo ตัวปีเก่ามาทำนะครับ ตอนนี้ Nuvo Plus นะครับ Nuvo สอง นะครับ ใส่ blank ตัวนี้ครับ นี่ Nano Plus เอช วี เอฟ นะครับ blank ตัวเดียวกับ Daiwa นะครับ ไม่พูดดังนะครับ Super Nano Plus นะครับ เป็น blank Super X Cross จาก Japan นะครับ นี่ดูลาย X Cross นี่คือ X Cross จริงๆนะครับ และ X Cross แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นๆ จนถึงปลายนะครับ ใส่ top อย่างดีนะครับ ไกด์เป็น Sic ทรง K นะครับ เก็บดิ้นมางานเก็บดิ้นนี่เรียกว่าหายห่วงนะครับ หายห่วงสวยมาก ตอนแรกควักขึ้นมาเนี่ย ผมนึกว่าต้องมีสตาร์ท สามพัน แน่นอนนะครับ blank แบบนี้นะครับ อ่า แต่ไม่ถึงครับ แต่ไม่ถึงนะครับ ตามคอนเซ็ปต์นะครับ Electa นี่ Japan Tackle เขาเป็นแบรนด์ Japan นะครับ ที่ส่งขายทั่วโลกนะครับ แต่ว่าก็คืออยากจะเข้ามาตีตลาดเมืองไทยนะครับ อยากให้คนไทยได้ใช้สินค้าดีราคาประหยัดนะครับ เนี่ยผมไล่ให้ดู คิดดูดิ สวยขนาดนี้ครับ สวยขนาดนี้แล้วก็ท้ายทรงพินบอลลิ่ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Electa นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีหลายๆค่ายพยายามที่จะก๊อปปี้ออกมานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ตามนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ว่าเรื่องคุณสมบัติเรื่อง blank เรื่อง option เนี่ย สู้กันได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับอ่าคือดีไซน์เนี่ยสวยจริงๆนะครับ blank Super X Cross รีซีทแต่งการเก็บงานนี่นี่นี่ให้ดูตรงนี้ครับ ดูเขาใส่ใจรายละเอียดขนาดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังเป็น X Cross ทำไมตรงนี้เป็น X Cross ครับ เพราะเวลามือเราสัมผัสนะครับ นิ้วเราอาจจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ เวลาปลามันกัดนะครับ หรือว่ามันเกิดแรงสั่นสะเทือนที่ปลายเบ็ดเนี่ย มันจะส่งมันจะส่งสัญญาณมาที่ตรงนี้ไวสุดนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกรีซีทธรรมดาใช่ไหมครับ เขาก็จะเอา blank วิ่งผ่าน ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ มันทำให้ความรู้สึกของเราตรงนี้หายไปนะครับ หรือว่าช้าลงนะครับ ตัวนี้ความรู้สึกไวมากนะครับ แค่สะกิดตูดคันเนี่ยครับ หรือสะกิดปลายคันเนี่ย ความรู้สึกมันก็จะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ และที่ผมสั่งให้เขาทำเป็นแบบด้านนะครับ เพื่อที่เวลามือเราสัมผัสเนี่ย texture เวลาเราสัมผัสเนี่ยนะครับ มันจะแบบ ก็คือมัน มันจะไวกว่า มันจะไม่เหมือนผิวมันนะครับอ่า นี่ไล่ให้ดูจริงๆนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้จะเคลือบเคลือบเงามานิดนึงนะครับ แต่ตรงเนี้ย ผมให้เขาทำเป็นสีด้านมานะครับ เนี่ยทำแบบด้านเพื่อเป็น texture เวลาเราลูบเราจับนะครับ เราจะได้รู้ว่านี่มัน blank X Cross จริงๆนะเนี่ย นะครับ มันอารมณ์เหมือนพวกรถสปอร์ตทำสีด้านเลยครับ ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยมันอารมณ์นั้นเลยนะครับ แบบว่าพวกแลมโบทำสีด้าน พวกพอร์ตทำสีด้านเลยนะครับ คือสวยมาก นะครับ ตัวจริงนี่โคตรโคตรสวยอะนะครับ รีซีทตัวท็อปนะครับ ท้ายทรง pin bowling ก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง Electa อยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับตัว สอง ท่อนนะครับ เข้ามา สอง weight นะครับ แปดสิบเจ็ด นะครับ กับ สิบ ยี่สิบ นะ ความยาว หก ฟุต หก นะครับ weight แปดสิบเจ็ด นะครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น สิบถึงยี่สิบห้า กรัม แต่ตัวนี้ แปดสิบเจ็ด ผมแนะนำสามารถตีเหยื่อได้ตั้งแต่ ห้า กรัมขึ้นไปเลยนะครับ นะ เพราะว่าปลายเขาค่อนข้างที่จะไวมากนะครับ คือตีพวกกบยางนะครับ ขนาด สี่ เซนเนี่ยออกแน่นอนนะครับ หายห่วง นะครับนะดีไซน์โคตรเทพ ดีไซน์โคตรเทพ คือความจริงนะครับ ผมอัพเป็น blank ตัวนี้ก็จริงนะครับ ราคาต้นทุนเนี่ยมันอัพขึ้นมา สามถึงสี่ร้อย นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทางร้านบอกตรงว่าขอกำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท คือพูดกันตรงๆอ่ะ นะ ขอกำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทพอนะครับ จัดให้ออปชั่นแน่นๆนะครับ นะ คือใครดูมาถึงตอนนี้คงอยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมครับ เอามา ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ยังไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะครับ บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส เอ้ย ขอโทษทีนั่นมันลอกนะครับ บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ นะ สั่ง หนึ่งคันถึงห้าคัน คิดค่าส่ง หนึ่งร้อย นะครับ สั่ง ห้า คันถึง สิบ คัน คิดค่าส่ง สองร้อย บาท นี่ด้ามกำลังสวยเลยครับ นี่กำลังดีนะครับ อ้าว คนที่ซื้อนูโวนะครับ <coughs> ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันคือคันเบ็ดที่เบาที่สุดในตระกูลเหยื่อปลอม เพราะว่าตัวเนี้ยผมได้คุยกับทางพวกวิศวกรที่เขาเป็นคนออกแบบนะครับ แล้วก็ทางเซลล์นะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ยคอนเซปต์เขาคือ balance ของคันเบ็ดนะครับ คือการวาง balance คันเบ็ดนะครับ เพื่อทดแรงเราเวลาเราเขวี้ยงเหยื่อนะครับ คันเบาไม่ได้แปลว่าดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่เหยื่อใส่รอกเข้าไปแล้วเนี่ย balance มันอาจจะไม่ได้นะครับ ฉะนั้นตัวเนี้ยเขาเน้นที่การวาง balance ของคันเบ็ดนะครับ เพื่อเวลาเราถือคันเบ็ดเนี่ยศูนย์กลางมันจะอยู่ตรงมือเราพอดีนะครับนะเนี่ยคือคอนเซปต์เขานะครับนะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้เบามากนะครับ แต่เรื่องตีแล้วไม่เมื่อยมือเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะครับ แรงงัดหายห่วง แรงสปริงตัวหายห่วง เพราะว่าเป็น blank Super X Cross แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมย้ำเลยว่า Super X Cross แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็รีบนะครับ ผมมีแค่ weight ละ หนึ่งร้อย คัน นะครับ weight ละ หนึ่งร้อย คันเท่านั้นนะครับ ใครช้าอด แน่นอนนะครับ อดเนี่ยก็คือปีหน้าไม่รู้มาหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมาแค่ปีละครั้งจริงๆนะครับ นะ ตัวนี้ผมก็สั่งมาให้พิเศษเลยนะครับ เพื่อแฟนคลับร้านหทัยฟิชชิ่งเท่านั้น นะ รีบทักมานะครับ นะ บอกแอดมินเลย พี่ผมอยากได้คันเบส แปดสิบเจ็ด ครับ พี่ผมอยากได้คันเบส สิบ ยี่สิบ ครับ นะ สปินก็มีนะครับ ใครจะดูสปินรีบไปหาดูได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบลงให้ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต้องลาไปก่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป โอเคครับ สวัสดีครับ